เหรอยัง เล็ก
บ่อยู่บ่นอน มาหน่อย มาตาหน่อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกอีหยังติดดัง มาให้เอื้อยกินมาให้เอื้อยกินลูก อ้าวเสื่องอีกแล้วร้อย เสื่องกระดมเอื้อยอีก ให้เอื้อยกินน้ำลูกให้เอื้อยกินน้ำ ปันกันลูก สบายดีปะลุงลูก
อะไรบ่าลุง
ไอ้ก้อนน้ำ เอ้ยมินสบายดีบักคำน้ำ โดย แซ่บบ่ หึ กินไหม
ก็เห็ดเป็นไข่ไก่
ลุงบ่หนูลุงบ่อยู่หนูละเริงสามสิกินขนม แดดแดดมันนี่กะตอนเช้าพอ พ้นแหยะแหยะตากตองไว้ ตากตองไว้ห่อข้าวต้มขนมมื้ออื่น มาให้แม่กินเนี่ย ป้อนแม่ป้อนแม่ อ้าว โอ้ย กินมันเบิดก่อน คือมัวที่โทร
บ่าวดาวมาหลัก
เออฉันพ่อเข็มโทรมาหา สบายดีพี่น้อง <laughs> เอาที่เจ้า ยูทูบ ปะทะกัน <laughs> ตกใจมันบ่เลยยืนอยู่กลางๆ
อยากรับอยากนอนเลยค่ะ
ไปเหล่าจักยาน
<laughs>
หนาวครับ
อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เท่อยู่บ่
ไปหาอยู่ได้เด้อเว้ย
บอลเจ้า
นี่สามคนมาเยอะเนี่ย
แต่บลายวันนี้นะเราไม่มันยาก
โอ้ย
เออมันก็ละเลยเนาะ
มันละแล้ว
มันก็ถือว่ายัง
จะมาหาดมกู
บอกง่ายนอมันน่ะมัน
ได้ซำนี้
ไปอยืนน้ำผู้ชายพูน
แบบนั้นแหละเนาะ
มันมีแต่ตัวเหี่ยวเนาะตัวนอนมันก็อยากมืดเลย
แม่น
นี่น้ำไม้ขายนะพี่น้อง น้ำไม้อึดทงหาซิบ
มาเพนอันนั้นนะ
กูมาที่
ตบเก็บเนี่ยข่าวหน่อยข่าวหน่อยเก็บมาเนี่ย
มาอึดนะ
มีขนม
เริ่มอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย
เพราะว่ามัน
อีเอ้ย
นอไม้ก็เริ่ม
เป็นอะไรก็เดี๋ยวหัวสูงนี่
มีแต่แหนงนะบัดนี้เนาะลุง
ไปไหนไปหาเดี๋ยวข้างในไปเร็ว ไป
โอ้เหมือนแล้ว
หาดาวหาเด็บเกิดเช้านี่
ไปได้ลงไปนั่งน้ำลุงไป ไปนั่งลุงไป
ไปแม่เสือ
ไป
มาพออุ้ม
นั่นนั่นนั่น
มาพออุ้มมา
แม่จะถ่ายคลิปนะ
โดยมา
เออสบายดีป่ะนี่สบายดีก่อน
ทุยนะลูกทุยนะ
สบายดีก่อน อ่า
อุ้ยหมาก หมากเนี่ย
ใช่ว่าเมื่อส่งมึงดำ
ก่อน
มาส่งและลืมสอนน้อย
ลืมสอนไหม
เมื่อส่งมึงอาบน้ำบะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกับมึงอ่ะเดี๋ยวน้อยสอนน้อย
ใจเห็น
จะไม่ใช่อยู่นะแม่จะกู
ฮะ
อืม
ใช่อีเมลเลย
เห็ดละโงกไง
ก็มีดเลย
มีดมึงไม่ใส่
เนี่ยมาเบิ่งด้วยไม่ไร
มีดอยู่ในกระตา
ปาดเถอะ
เออผีมีดมึงนะ
เด้นี่
มานั่งเงียใส่ก้อนลงเนี้
อืม
อืม
เอาเด้อกล้องเท่าเลย
รู้แน่
เห็นอยู่เห็นอยู่
ตัวใหญ่นะอ๋อ
สบายดีพี่น้อง
เอามาใส่เพียงเอาไปอันนี้
เห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะไปงงแต่กล้องเพิ่นน่ะเวลาบ่คือมาขึ้นอยู่จังที่
แต่แม่มันบุตีลังกาว่าอยู่เฮ้ย
เวลาอยู่ถึงบ่
อาเป็ดไม่นั้นเป็นแล้วนะ
ว่า
มันบ่ตีลังกาบ่หลาย
อ่าใส่ท้องมึงปรับสองฝั่ง
มีเห็ดระโงกจูมใหญ่นำพี่น้อง
ปาดที่เท่า
หำหำ
ใจ
เฮ็ดวิน
หำมีขายหน่อไม้บ่
ป๊าดตีนก็บักใหญ่ๆ
เจ๊
ขายบ่หน่อไม้นะของขึ้นมาซบงอแท้น่ะ
มาก็ตื่นนอนนอนมาพอชั่วโมง
แล้วพนาเบิ้งแท้ยิ้มสิ
ขายบ่หน่อไม้นะหำหัวหุ่นจุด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 
ยิ้มเดี๋ยวนี้
นี่นี่พี่น้องนี่
ค่อย ค่อยนอนเหรอเนาะ
ยังยิน
ถุงละสาวพัน
อันนั้นบ่ได้ลายลายนังดอกอันนั้นมีแต่เอฟ
กล่องอยู่ห้องเอื้อยเห็นมันเอาลงมา
ลูกแม่หมอนี่
ว่า
อย่าง
กล่องเปล่า
คันเอฟของกินคือประเทศไทยได้นี่เอฟของบุปผาสี
เอาแต่ครีมนูกับยาสบู่หนู
อืมมีแต่กล่องเปล่าแต่กล่องเปล่าลงมา
ได้
พากันเอาน้ำให้ไก่บ่นะทางไก่นะ
โอ้นี่
ดอกใหญ่เลยรอเนาะ
จูมบักใหญ่
ไข่ไก่แล้วมันต้มที่โดดกินไข่
คนสิมา
มันบ่ให้มันได้ลูกประสาน
หัวมันจะได้ถูกกับเสือหามกินมัน
เอาวะเดี๋ยวเขาแล้วโพ
โอ้ยไก่ตัวใหญ่เวียดมาซื้อของทำแม่มื้อนี้นะตัวห้าสิบพัน
ใช่นะลูก ใช่
นี่แหละ
โอ้ย
เฮ็ดเรา
มันคือไฟแพงสีแพงนั้น
เดี๋ยวไล่เติมพี่น้องเฮ็ดกระดาษ จ้าปิตะเภาคายสะใสเอื้อ
พอได้แกงบ่
อืม
ได้แกงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แกงหนึ่งแล้วเนี่ยนะบ่าวเอ้ย
อ่าจูมมันใหญ่เนาะ
อืม
ใครแต่มันจูมใหญ่
ตัวละร้อยเศร้าครับเอาวะ
ตัวละห้าสิบพัน
ได้หัดทึน
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพวก
สี่หกสิบห้า โอ้ยมาเบิ่งเนี่ยพ่อเฮ็ดละโงกเนาะ
ปอด เบิ่งเฮ็ดดูเด้ออะ
เบิ่งเลยลูก
หน่อไม้
อุ้ยอยากมา
เอ้ยน้ำไม้
ก็ได้หลาย
เบิ่งใกล้ๆ
อ่อนเนาะ
เติบพี่น้องเอ้ยเนาะ
แหน่
ไปอีร้อย
เห็ด
มาเบิ่ง
จูงน้องไป
ก็ได้
เลยเด้อ
เลยลูก
หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ไร่
จูงน้องไปเลยละเอาเลย
เดี๋ยวนะเอื้อยสิพามาเบิ่งเลยโอ้ย
ไปเลยลูก
จูแขนน้องไปนะลูก
มันคนหูคนไหน
ให้ก็ตื่นนอนแต่สิประมาณนี้แหละพี่น้องไอ้คนน่ากระตื่นนอน
ไปปอกเลยไหม เอาใส่ขาบ่ของเจ้านี่
ขาบ่มี
โทรศัพท์อีกคน
จะไป
อ๋อไม่ยังสิบ่มี
เจ๊
มึงนอนทำ
อืม
เอ๊ะ
เขาเลยฮะ
เออนี่
เป็นบ่ม่วน
ฮัลโหล
แต่เพิ่นนั่นนอนตื่นแน่ๆนี่แหละ
ห้าโมงแรกนะมาห้านเลยเด้อ
อืม
มันคิดลุย
นอนน่ากระตื่น
กับบักแสบ
โอ้ได้หับเกาดีสนั่นแท้
หาโมงแรกหาโมงแรก
เอาผู้
บักแสบบักเสืบนี่
เอาคือว่าได้คาดีวะ
ผู้มาก่อนนี่ได้เนาะบ่ได้ครับคดีบ่
เจซอนวรรณภาสสิหอดเวลาแล้วนั่งอาบน้ำหรือยังเนาะ
แม่ เจ้าก็ได้ข่าวดีคือกันหักไปแหละปิดห้าง
กินแห้ว
<laughs> ปีเทือน
ปิดเรือน
แล้วก็บ่ได้คาดีก็หมู
หมอเบิ่งเขาด่ามาบัด
ใช่ครับเฮ้
มาเด้อพี่น้องสิเฮ็ดถุงขายอยู่
อ่านไปว่าเชื่อพอไม่นี่ไว้แล้วผมเป็นพอบอกมี่
โอ้ย
เกิดเป็นโทรหาพอไม่หนีมาหาเขาดิ
อ่า
วะ
มาเด้อบอกว่าพ่อมินี่ก็สิเหยียบร้อยว่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยังนี่มันยืนอยู่นี่
โอ้โหมาเองตาม
สิฟ้าวบิดเหยียบร้อยมาแล้วแล้วเนี่ย
เออย่างไปเจาะ
แม่ทงนะ การเอาไปเสีย
อืมหน่อใหญ่หน่องามเลยพี่น้องเอ้ย
ก็เลือกใส่ก็เลือกว่า
ทำไมไล่
ต้มมา ผสมกันเลย
ตัวน้อยๆน่ะแกงน้ำ
ไปทางใดแล้วน้องดำก็ได้
จะไอ้ดำไปใช่เลย
ของหนูอะไรตัวหน่อยลาย
ไปยิบไปใช้เลยเลย
อย่าว่าย่างเมื่อเลย
พูดเขาคั่วแล้ว มันใส่หิว
<laughs> หิวข้าวหิวน้ำ
แม่น มันใส่หิวแห้ง
<laughs> หิวแล้ว
จะหาทงก็ได้หมดแทนหนึ่ง
ค่าน้ำมันเนาะ
อืม
ก็ได้ค่าน้ำมัน
แม่แม่ไม่นี่ผักกับผ้าตัวน่ะ
ป๊าดเท่าแม่มันนี่ถึกเลข
เอาไปเอาปลาดุกมาแลกเองเด้อ
ปลาดุกก็ได้
ยังเลย คือเห็นกินป่น
มื้อเช้านี่ก็
กระบอก
ปลาดุก
ถึกอัน
คนมาดูกันมาคนปลาเข่ง
ถึกโต้งตัวหนึง
เอาขึ้นเลยปลาเค็งกิน
ปลาดุกบ่ลง
เขาจะเอาให้
ดู <laughs> ปลาดุกตัวหนึงกับปลารดตัวหนึงมื้อเช้านี่ โอ้จะแม่นเอาอึดเขาว่า
มีหน่อไม้บงพร้อมแล้วก็หน่อไม้ไร่
วันนี้ขาดทุนเนาะเยอะ
น้ำไม่ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ
ของขาขึ้นแล้วพอบอกเห็นบุไปนำ
ของโน้นนะบ่ได้ในสอบเลยของโน้น หนูขาดขึ้นแล้วของมันบ่คอยมี
มันบ่อยากหลายเนาะ
หนึ่งกับบ่คอยมีสองมากกับเมื่อย ก็เมื่อยเลยได้มื้อนี้นะ อันนี้บอกมาได้นี่
ผัดแดดอ้าวเนาะ
สาขาลุยปอยู่สาขาลุยปอยู่เนี่ย
ได้ระหว่างลงป่านั่นแหละลงป่า
เอ้า
<laughs> ลงป่า
บ่เซาเอื้อยลง
กระเทยลงป่า
อ้าวพี่น้องเอ้ย
ตู้นั่นอยู่เทิงพี่
พากันลงป่าสนั่นพันพื้นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกก็การเทนอยู่ย่างลงอยู่นะ โอ้ยบักคำใส่ของวะ
คอยเว้าซื่อแล้วคันป่าเฮาบ่เคยไปนี่ร้อยทั้งร้อยแม่นลงโลด
ใส่ของวะในใส่ถุงไหม
หลงแนวเราบ่รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันไปทางใด
อือ แม่นเฮาบ่ฮู้
บอเคย
บ่ฮู้ทาง
แนวใดก็หลง
เข้าไปอยู่ว่างนั่นนะว่างพวกเขาใหญ่นะ
ใช่จะทำงานนะ
ของยางเด็ก เคยเข้าไป
คันบ่เคยไปแนวใดมันก็หลง
มันเป็นวงน้อยๆนะมันเป็นแบบ
กองหนึ่งมาทงหนึ่งบ่เนี่ย
เอาทองยางมาใส่ที่ลูก เสียงเขาก็ยืนเนี่ยก็เที่ยวในวงน้อยๆนะ
ลงดาวบะ
อืมหักลง
เฮ้ยฝนย้อย
ลงมา เอาออกได้ดิ กูได้มัน
บอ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 เอ็ดดอกซาบาท
ลง ลงหนึ่งบ่เนี่ยโอ้มันกำลังโก
<laughs>
นี่นะนี่
บ่พอแกงดอกอันนั้น
ตัวน้อยๆเนี่ยอาแซ่มาแก่นี่
เอาอย่างเงี้ยครับ
แข่งกันแต่กับเรือยามนะ
ใช่
เจ๊สอนวรรณภาลัย
ใหญ่ซ้อนเลยค่ะข่าวดี
เออครับ
จับ
อีร้อยคือไม่ได้หักว่าอีร้อยกับคำว่า
ยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับข่าวดี
เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ในบอลเดียวเลยน้องไม้
แม่นดีใจนำเนาะ
อือ
นะมีการใหญ่
ดีใจนำ ยินดีนำร้านเราพร้อมได้ขาย
ใจด้วยนะ เอาโดยโดยเพิ่นซื้อของในห้างเนาะ
โดย
เราก็ดีใจนำเนาะ
เราก็ดีตั่วเนาะ ได้ขายเราก็ได้รับคือกัน
โดย เราก็ได้รับข่าวดีคือกัน
อ่าได้รับคือกัน
ขายของ
โดย
ต้มกับแม่ทุกอย่างเนาะ
ได้ขายของถือว่าเป็นข่าวดี
เนี่ยโต๊ะ
เพิ่นอุดหนุนให้ไผก็ได้ในร้านเราเราก็ได้รับคือกัน
นี่ ฝรั่ง เอาบาง
ถึงบ่ได้ทางตรงก็ได้ทางอ้อม
โดย
เอาหมอนมา
บ่แน่เพิ่นอาจอยากช่วยเรานี่แหละแต่ว่าซื้อให้คนอื่นเด้
เออ
เพิ่นอยากให้เราโดยตรงนี่แหละ
อย่างนี้เหรอทงหนึ่งทงละโลก็ไม่มีนี่
แต่ว่า
หน่อไม้กับเบิร์ดแล้วพี่น้องโอ้ย
อันนั้นสิไว้ต้มใส่ห่อข้าวบ่
เลือกเอาป่ะนะ
อืม
เติมและมือนี้นะ
อืม
เติมและ ความสูตร
โอ้ยสะออนสะออนแต่เห็ด
ต้มยังก็ได้หน่อไม้อยู่บ่ทันละสอง
สะออนแต่เห็ดระโงกนี่พี่น้องนี่โอ้ยส่ำกำปั้นพู้
เขาอยากเขาไปเขากับไปเอามีดเขากับใครเบิ่ง
สีขาว นั่นนี่
ไปนะไปต้มน้ำมันครับ
ว้ากใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ข้างหม้อแม่เดียว
พอดีแกงหนึ่งหอมห่วยๆเลยเนาะ เห็ดเพาะก็โอ้ยเห็ดเพาะมันหมดแล้วเนาะ
หนึ่งมัน สลับกันกู
เห็ดเพาะนี่มันเฒ่าแล้วอันนี้นะ
สลัดแล้วสิ่งจะหาเองสลัด
พู้แตกกุ้มโลด
แกงก็พอดีเป็นดาวเลยล่ะบ่าวเอ้ย
ถ้ามันเอาบ่ค่อยได้นอน
เออกลายเป็นดาวแล้วมันเฒ่าแล้วนี่นะ
แบบเจ้าแกงมัน
กินบ่ได้เลยนะนี่ มันเฒ่าแล้วเห็ดเพาะ
แกงแล้วมันเป็นดาวก็ไปเล่าให้อันร้านพังร้านหัวจนเมื่อย
แกงเห็ดเพาะจนเป็นดาวบ่
หัวเจียน แกงแล้วเป็นดาวอะ
เอาบ่ได้แตกจั๊วะ
ตัวได้สิแกงนะ
นี่เด้นี่ตัวนี้น้อยอันนี้ไว้ต้มใส่ผักขาว
โอ้ยตัวนี้
นี่ตัวแกง
ดอกใหญ่เลยนะบ่าวเนาะ
ดอกใหญ่เลยลุงเอ้ยตีนก็บักใหญ่แถวเรานี่หาบ่มีแล้ว
บ่มีใหญ่ปานนี้ดอก
ใหญ่ปานนี้เออ ส่วนหลายมีแต่เห็ดอันนี้เนาะ
โดย
ระโงกเหลืองนี่เบิ่งแหน่ต่างกันลิบลับ
คนละไซส์เลย
คนละไซส์คนละแบบเลยพี่น้องเอ้ย
คือสมบูรณ์เลยรอเนาะดอกมันบานแล้วนี่ก็นะดอก
โดย เออนี่เด้
เพื่อๆใหญ่ๆกว่าดอกนี่เลยเนาะใหญ่กว่าดอกตูมเลยเนี่ย
เออใหญ่กว่าอันนี้อีกลุงเพราะว่าเราเบิ่งจากอันนี้มันมา
อืม แมน
ใหญ่ขนาดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อสิขายถุงเท่าใดเอ่ย
สามสิบบาท
ถุงละสามสิบบาทพี่น้องเงินกีบเท่าใดสามพัน
เงินโอนสี่สิบ
เงินกีบสามพันพี่น้องเงินบาทสามสิบเงินโอนสี่สิบ
สี่สิบบาท
ป๊าดโต เพิ่มขึ้นอีกสี่สิบอีกคันเงินโอน
เงินสิบบาท
ถุงหนึ่งก็โอนได้บ่สี่สิบบาท
ได้
ได้โอนถ้ามีโอนนะ
อืม อืม
หนึ่งก็โอนสี่สิบ
สิบบาทก็โอนได้บ่
โอ้ยสี่สิบบาทมันก็โอนได้เลย
ได้กี่โอนก็ได้
อืม
ได้เบิร์ดเลย
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่พี่สิซื้อหน่อไม้บ่นะ
โอ้ยเห็ดใส่ทงให้พอยากซื้อก็ซื้อ
อืม โอ้มันก็ได้หลายได้พี่น้องพู้
เอาพวกอะไร
วงบัก
ได้หลาย
เฮ้ย
ใหญ่
หลายตรงอยู่
มีเงินซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
พอเทข้างขายอีกทงสี่สิบ
นั่นแหละยังว่ามันก็ได้หลาย
ชามนี่นะบางอ่อน เว้นข้าวโพดขายนะ
ได้หลายเติบ
พอแล้ว
พอซื้อกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยไปหาโอ้ยเพื่อสิได้บ่แม่นของข้อยเด้
โอ้ยหายากในหัวนี่นะ
อืมยากมันอยากหมดแล้วเนาะป้าเนาะ
บ่บ้า อันนี้เนาะ
มันอยากหมดปัดมี
ปกตินะไปเอาดอนหน้าออกมอดบ่เดียวนะ
ให้เป็นกองมา
เครื่องกระสอบแล้วนะฮันกระ
อืมอันนี้
แถมมันคันคายอีกโอ้ย
เป็นรอยเลยประเทศเรา
คันนี่บ่ให้เว้าเรื่องคันนี่
กับกีฬาหัวเนาะเดี๋ยว
มันแข็ง
พี่น้องเอ้ยไปหากับบักหลายๆนี่
ถ้าเกิดจะลงป่าลงดง
ลงป่าเดี๋ยวดงเอ้ยเฮ็ดเฮาก็ได้
แต่วันนี้
ลงป่าลงดงอย่างวันเดียวนะรอบสองรอบผู้เดียวเนี่ย
คือว่าสิเจอกันแล้วผมว่าไปลงป่า
เออก็เจอกับอาน่ะได้อาอืมได้ได้ดูดอกกูสิลงถีบลงดง ก็ลงนะฮะกลับไปใน ปาก็ใหม่ใหญ่วางลงไปเมื่อก่อนคนเดียวนะ
สี่ทงแล้วเด้ ยังทงหนึ่งบ่
ลงย่างเข้าไปคนเดียวเมื่อก่อนอ่ะน่ะก็ไปลงในหันแล้ววางกกใหม่ใหญ่นะ
อืม
จะหาทง
กกบอกใหญ่อะไรนะหันน่ะกกใหม่นะ
หาไม่ได้ซื้อกระต้ม
ก็จะกระเสือมันมาย่างหาอยู่คนเดียวเสียมันลงอยู่จ้ะ
เป็นเป็นห้องเนี่ยมันมีสองห้องก็สิลงกัน ห้องหนึงนะห้องนั้นนากมอดเนาะนางยักมอดห้องหนึงยับปีห้องกกใหม่ใหญ่ไปไปย่านแต่ในห้องกกใหม่ใหญ่ตัวห้องหน้ากันก่อนเนาะ
อืม ย่างไปย่างมาอยู่
ย่างไปย่างมาเอากลับไปก็มาเอาบอนเก่า
ถือคนนะ
หลงซะแล้วบ่
ลง
มันคือว่าฉันไม่ตายเลย
เอิ้นหา อากับบ่อาจักอยู่ไสอาก็ได้
ไปดินสับหลาเด้อลูก
เอ้า
ทางอาเกินหาหลานหลานเกินหาอา
เอาห้องที่สิปากกิ
โอ้
อืม
บ่มีผู้ใดอัน ได้ยิน
แล้วมาพูดมากก่อนนี่
อยากจะลงป่า
ทูหยัง
ทำไม
ก่อนสิล่ะ
หน่อไม้ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
แมงมันแกงค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี